สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอร์วันนี้ในกิจกรรมร้องเล่นเต้นเพลงนะคะ วันนี้คุณครูแอร์มีเพลงสนุกๆ ประกอบท่าทางมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์กันนะคะ สัตว์บนโลกนี้มีอยู่มากมาย มีทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก เราจะออกกำลังกายท่าสัตว์กัน เอาลุกขึ้นมา เต้นตามครู ยกขาขึ้นมาเลย 1 2 3 4 ย่ำย่ำย่ำ เยี่ยม ดีมาก นั่นแหละ ท่าแรกนะ ท่าเป็ด ยกมือเท้าเอว พร้อมแล้ว กาบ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 ลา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  เอาท่าที่สองท่าช้าง ยกมือขึ้นมาทำงวงแปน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 ลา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  ท่าที่สามท่าลิง ยกมือขึ้นมา เก้า เจี๊ยบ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 ลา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  ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่มาร่วมออกกำลังกายกันในวันนี้ ยังไงก็ อย่าลืมกลับไปออกกำลังกายกันที่บ้านนะจ๊ะเพื่อสุขภาพที่ดี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกเรามาออกกำลังกายกันบ่อยๆนะคะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงสำหรับวันนี้ครูแอร์ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย